สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะอ่านบทความที่โบใช้สอนนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ตัวโบเองก็ฝึกอ่านอยู่หลายรอบมากนะคะ ถ้าคุณอยากจะฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโบอ่านเป็นยังไงโบมีวิดีโอสอนอ่านด้วยนะ ซึ่งโบไปฟังแล้วเนี่ยโบไม่ได้พอใจซะทีเดียวณวันนี้นะ แต่ณวันนั้นเนี่ยเป็นการอ่านที่ดีที่สุดณวันนั้นนะคะ ครั้งนี้มาฟังกันดูนะคะ คุณฟังเปรียบเทียบได้ ณวันนั้นกับวันนี้นะ มีความต่างหลายขุมนะจ๊ะ โดยเฉพาะช่วงบรรยายกับช่วงคำพูดนะคะโบทปรับใหม่นะคะ ปรับใหม่ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะ Mike and Maria เสียง Maria เนี่ย เมื่ออ่านข่าวที่แล้วนู่น บางครั้งนะคะก็จะออกเป็นมาเลียมาเลียแบบเสียง L แบบนี้เนี่ย ไม่ชัดเจนนะคะ ต้องเป็นเสียง R Maria Maria นะคะ It was a Sunday morning at Mike and Maria's house. The clock had just struck eight. Maria had awoken from bed and was cleaning out the eye boogers from her eyes. Mike was still sound asleep. It was another beautiful day in the state of California. Maria loved to wake up early in the morning and cook breakfast. Mike, on the other hand, would much rather sleep in. Maria made sure to wake up Mike by offering him a home-cooked breakfast. Mike could never refuse. "Wake up, Mike! It's time to rise and shine," she said, shaking him back and forth. Mike covered his face with a pillow and let out a long groan. "It's too early, Maria. Can we keep sleeping?" อันนี้นะคะ <laughs> โปรดก็ดัดจริตไป เราก็จินตนาการไป แต่ละคนจะพูดยังไงก็ได้นะคะ ให้เรานึกว่า โอ๊ยมันยังเช้าอยู่เลย ขอนอนต่อได้ไหมอ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะ อันนี้ของโอ๊ตก็ It's too early, Maria. Can we keep sleeping? ไม่รู้พูดเสียงเหมือนตอนแรกหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ ๆ คือมีความต่างจากตรงข้อความที่เป็นบรรยายนะคะ He asks, "It's Sunday, for goodness sake." <laughs> อันนี้ก็เยอะไปนะคะ เอาใหม่ It's Sunday, for goodness sake. อันนี้ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เอาใหม่ It's Sunday, for goodness sake. อันนี้เหมือนแบบรำคาญรำคาญอย่างเงี้ย เรานึกไปนะคะว่า เออ เราจะออกยังไงดีนะคะ แต่ละคนจัดไปเลยนะคะ ตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ แค่ให้แยกระหว่างการบรรยายกับการพูดให้มันต่างกันสักเล็กน้อยนะคะ Maria pulls the pillow from his face and taps his face with her hand. "Come on, wake up. I'm going to cook breakfast. I'm going to cook breakfast." เมื่อกี้โบสะดุดเพราะโบคิดว่า เอ๊ะ เป็น cooking หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นการนึกเองโดยที่ไม่โฟกัสที่ตัวหนังสือไง ถ้าเราโฟกัสที่ตัวหนังสือเราจะไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่นะคะ I'm going to cook breakfast. เอาใหม่ คำพูดของเขายาวอีกนิดนึงไปถึง your favorite นะคะ Come on, wake up. I'm going to cook breakfast. I'm making pancakes and eggs, your favorite. She says to Mike, hoping to get him out of bed. Mike reluctantly gets out of bed and walks to the kitchen. เราต้องระวังนะคะ Kitchen chicken kitchen chicken มันคล้ายกันใช่ไหม ตัวนี้ kitchen เราต้องคิดความหมายไปด้วยไง เราเดินเข้าครัว เราไม่ได้เดินเข้าไก่นะจ๊ะ <laughs> Mike reluctantly gets out of bed and walks to the kitchen. He could not say no to pancakes for breakfast. ไม่ <laughs> ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไม้นะคะ อันนี้มาเรียนะคะ He could not say no to pancakes for breakfast. Maria made the best pancakes in the world. He was indifferent about eggs. Maria did not know about this. The sun peered through the window and blinded him. He closed the shutters to block the sunlight. Sunlight อันนี้เสียงสั้นนะคะ นักเรียนบนเขาจะอ่าน sunlight sunlight อันนี้มันยาวไป แค่ light light เสียงสั้นๆ เสียงสระไอนะคะ ถ้า lie อันนี้มันเป็นเสียงสระไอสระอาใช่ไหม sunlight นะคะ He closed the shutters to block the sunlight. Maria began to cook while Mike served himself a tall glass of orange juice. Juice นะคะ ไม่ใช่จุยนะ juice นะคะ Mike sat down at the kitchen table and let out a big yawn. Unlike Maria, he was not an early bird. Maria finished cooking the eggs. อันนี้โบสะดุดนะคะ เพราะว่าโบดันใส่ S ที่ cooking แล้วโบนึกได้ <laughs> Maria finished cooking the eggs and pancakes and served both herself and Mike the food. She sat down with Mike and had a conversation while eating breakfast. เวลาเราฝึกอ่านเนี่ย แล้วเราอ่านยาวๆเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดเหตุการณ์สะดุดกึกกักกึกกักหลายกึกกักกึกกัก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆโบก็ฝึกของโบอยู่อย่างนี้แหละ ไปฟังดูนะคะ เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะคะโบอ่านเป็นยังไง แล้วก็ครั้งนี้อ่านเป็นยังไง ต่างหรือเหมือน คอมเมนต์กันไว้ได้เลยจ้า ขยันฝึกกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ